นะครับ อันนี้ เราจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นปลาแม่คอกนะครับ ลูกยังเล็กอยู่ แต่ตัวเท่าลูก จะว่าลูกหมามันก็ ใหญ่ไปนะ เอาเอาว่ามันเล็กอะครับ แล้วก็เป็นแม่คอกด้วยครับ นี่ปล่อยนะครับ ปล่อยให้ไปเลี้ยงลูกนะครับ อ่า ล้างตัวเขาหน่อย อ่า นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเอาอย่างเดียวนะครับ นี่เราก็ปล่อยนะครับ อ่าไปไปไปอ่า ไปแล้วนะครับ อ่า เอาละครับ นะครับ ให้เขาไปเลี้ยงลูก ลูกเขายังเล็กอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นฟองไหมครับ อ่า เนี่ยฮะ เนี่ย ที่ขึ้นนี่คือลูกเขานะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปู่นึกนะครับ คือตอนนี้ปู่นึกเขานำไปสามแต้มครับ เพราะฉะนั้น แม่คอกผมก็เล่นแล้วล่ะ เพราะว่ากันแห้ว อ่า นี่ครับ เห็นปู่นึกไหมครับ ปู่นึกครับ ปู่นึก ปู่นึกครับ นี่ครับ ปู่นึก อัน <laughs> อ่าครับ ปู่นึกก็ยังรักเด็กนะครับ วันนี้ ตบเด็กมาสามคนนะครับ เนี่ยฮะ ปู่นึกมา <laughs> ขโมยตีปลาบ่อเขาแม่งเขา ประกาศขายที่แล้วครับ ทนปู่นึกไม่ไหวครับ ขโมยปลาเขาบ่อย